สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เราก็มาเอาหญ้าให้วัวนะคะ พี่น้องเอาหญ้าให้วัวแต่เช้าเลยวัวเล็มหญ้าตั้งแต่เช้าเลยนะคะ นี่ค่ะ ชีวิตเกษตรกรของเจ๊ตุ่มพารวยตื่นเช้ามาก็เอาหญ้าให้วัวนะคะเพราะหญ้าเราตัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ และกำลังจะตัดอยู่กำลังจะตัดอยู่ได้ยินเสียงเครื่องไหมคะ ด้านโน้นค่ะ เดี๋ยวพาชมวัวก่อนนะคะ พี่น้อง วัวกินหญ้าเราเอาหญ้าให้เรียบร้อยเขากินอร่อยอร่อยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ วัวกำลังเล็มหญ้า แม่โพทองท้อง4 เดือนแล้วค่ะ เกี่ยวข้าวนี่ก็คงจะออกแล้ว4-5 เดือนแล้วเนาะ5 เดือนแล้วก็ต้อง5 เดือนอยู่ท้องโตแล้วค่ะ แย่งกันกินอร่อยอร่อยมากเลยนะคะ พาชมบรรยากาศค่ะ คนเลี้ยงวัวก็พาดูวัวแล้วเนาะ ชาวนาก็พาดูไร่ดูนา ตื่นเช้ามาก็อยู่กันสิ่งนี้แหละค่ะ7 โมงเช้า7 โมงครึ่งแล้วค่ะ7 โมงครึ่งแล้วช่วงนี้7 โมงครึ่ง ก็เอาหญ้าให้วัวเจ๊ตุ่มจะตัดก่อนที่แดดมันจะแรงนะคะ ถ้าแดดแรงแล้วมันร้อน เราทำงานไม่ได้ จะต้องเอาก่อนที่แดดมันจะแรงแดดมันจะร้อน กำลังตัดหญ้าเดี๋ยวจะไปหอบหญ้าไปกวาดหญ้าแล้วนะคะ ก็เลยพามาชมบรรยากาศงัวดูงัวก่อนนะคะ นี่คือวัวเจ๊ตุ่มนะคะ แย่งกันแล้วแย่งกันแล้วพอจะหมดแล้วแย่งกันแล้ว จะพาไปดูหญ้า หญ้าเจ๊ตุ่ม ตัดไว้ให้วัวเยอะแยะนะคะ นี่ค่ะ หญ้าที่เราตัดมาไว้เมื่อวานเนี่ยเยอะแยะค่ะ พร้อมที่จะให้วัวเรา เอาไว้ตอนเย็นค่ะอันนี้ไว้ตอนเย็นแล้ว อีกตอนกำลังตัดอยู่จะเอาไว้ให้ตอนเช้าพรุ่งนี้นะคะ ตัดตลอดนะคะ วัวเรา สองตัวนี้ก็ กินอร่อยอร่อยไหม กินเสร็จก็นอนพักผ่อนค่ะ ช่วงบ่ายเขาถึงจะออก นะคะ พาไปชมบรรยากาศนะคะ พี่น้องกวาดหญ้าให้วัวก่อนนะคะ พาไปกวาดหญ้าโอ้ยด้านนี้มัน สะท้อนแสงเนาะ ด้านนี้มันสะท้อนแสงจะพากวาดหญ้าให้วัวนะคะ คนตัดหญ้าให้วัวอยู่ด้านโน้นค่ะ ทำไมไอ้เวลาเราถ่ายวิดีโอแล้วมันกลับกล้องไม่ได้กล้องเจ๊ตุ่มมันกลับไม่ได้เนาะ เจ๊ตุ่มต้อง หันกลับด้านเอามันเวลากลับกล้องในตัวทำไมมันกลับกล้องไม่ได้ เจ๊ตุ่มก็เคยลองกลับแล้วนะมันกลับไม่ได้ ตัดหญ้าค่ะตัดหญ้าให้วัว เจ๊ตุ่มก็กวาดหญ้าก่อนนะคะ ค่ะ นี่คืองานของเจ๊ตุ่มนะคะเช้าๆ ก่อนที่แดดจะร้อน เราจะต้องมาตัดหญ้าให้วัวก่อนค่ะ นี่ข้าวแล้งนะคะพี่น้องไม่มีน้ำ กวาดหญ้าให้วัวนะคะ ชมบรรยากาศค่ะ เจ้าของเอายาให้วัวอีกบ่
สาม
ฮะ ไปเอาให้เราทำมัดมันคือบ่พอ ยาอ่อนมันมีแต่ยาอ่อนมันเลยบ่พอ
หลายปีให้แล้ว
ไปเอาให้เราสามมัดมันบ่พออยู่ นี่ค่ะหญ้าที่เราตัด หญ้างามกว่าข้าวอีกดูข้าวพี่น้องข้าวแล้ง ดูข้าวแล้งก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะ ชมบรรยากาศยามเช้านะคะ ตัดหญ้าค่ะตัดหญ้า นี่คืองานของเราค่ะ เราเลี้ยงวัวคืองานของเราคันนาก็ต้องทำให้ใหญ่ๆนะคะเพื่อที่จะได้มีหญ้าตัดให้วัว กล้องเจ๊ตุ่มมันกลับไม่ได้เนาะ เขากลับยังไงอ่ะ มันมีตัวกลับหน้ากล้องใช่ไหม เจ๊ตุ่มกลับแล้วมันกลับไม่ได้ ตรงไหนเป็นตัวกลับกล้อง เวลาเราถ่ายวิดีโออ่ะ เจ๊ตุ่มลองกลับหลายครั้งแล้วนะ มันกลับไม่ได้ ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ก็ไม่ใช่ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ ตรงไหนล่ะตัวกลับหน้ากล้อง กลับไม่ได้เลยนะ เวลานั้นต้องเอามือกลับด้านเอา จะกลับปุ๊บปั๊บเลยไม่ได้ ต้องเอามือกลับด้านเอา ไม่เหมือนเราตอนที่เราไลฟ์สดเนาะ เราไลฟ์สดเรากลับได้ทันทีเลยนะ กลับหน้ากลับหลังได้เลย แต่อันนี้มันไม่ได้อะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เช้าๆเจ๊ตุ่มก็กวาดหญ้าตัดหญ้าแล้วค่ะพี่น้อง นี่คือชีวิตประจำวันของเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ เลี้ยงวัวค่ะพี่น้อง ทำนาด้วยเลี้ยงวัวด้วย ก็จะประมาณนี้ละค่ะ พาดูชีวิตเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ ช่วงเช้าเราต้องตัดให้เสร็จก่อน 8-9 โมง 9 โมงนะ เพราะว่า 9 โมงแดดมันจะร้อน นี่ก็ 7 โมงครึ่ง 8 โมงจะ 8 โมงแล้วยังแดดร้อนอยู่เลย นี่ค่ะ คือชีวิตของเรา โอ้ย ด้านนี้ ย้อนแสง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ ตื่นเช้ามาก็ขอให้รับทรัพย์ก้อนโต รับพลังงานบวก พลังงานแห่งความมั่งคั่ง พลังงานแห่งความสมบูรณ์ พลังงานแห่งความร่ำรวยจงไหลมาเทมานะคะ คิดดีทำดีสิ่งดีๆจงไหลมาเทมาค่ะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ